ว้าวว้าวว้าวเขาน่ารักกันแบบ unlimited ไปแล้วเนอะสำหรับคู่ของพระนางคู่จิ้นฟินไม่รู้จบ อย่างหนุ่มกองทัพพีคและนางเอกสาวคู่ขวัญมิ้นท์รัญชน์รวี พระนางจากละครดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับอดที่จะแซวทั้งคู่ไม่ไหวเลยนะคะ ว่ามางานเดี่ยวยังไงให้เหมือนมางานคู่ เมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางคู่เขาได้มาร่วมงานกุชชี่ณสยามพารากอน ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่งานคู่นะคะ แต่เคมีสุดจิ้นฟินใจของพีคมิ้นท์ก็ทำเอาแฟนๆแซวไม่หยุดกันแล้วนะ แถมงานนี้เขายังมีดาราศิลปินร่วมงานกันเยอะมากๆ แต่ทำไมกันนะ โลกทั้งใบมีแต่พีคมิ้นท์มีคนตั้งมากมาย แต่ทำไมกันนะ มุ้งมิ้งกันอยู่สองคนนะ สีชมพูไปทั้งงานแล้วค่ะ
แพ้กันนะ
เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลย